สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน JSFence ของเรานะครับ ก็จะมาทำการรีวิวเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้า Gallagher รุ่น F สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรั้วไฟฟ้าที่ออกแบบมาสำหรับเป็นรั้วไฟฟ้าเพื่อการกันขโมยโดยตรงนะครับผม หน้าตาก็ตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานการติดตั้งของ JSFence เราเองนะครับ ลักษณะก็คือจะมีปลั๊กไฟมีสวิตช์ในการเปิดปิดเครื่องนะครับปลั๊กไฟแบบนี้สวิตช์เปิดปิดเครื่องแบบนี้นะครับ มีเบรกเกอร์ให้นะครับ ครับแล้วก็หน้าตาของตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบ alarm ต่างๆ ตรงด้านหน้าเครื่องให้กับลูกค้าที่ลองซื้อไปแล้วนะครับ แล้วจะได้เข้าใจนะครับว่า alarm หน้าเครื่องต่างๆเนี่ยมีความหมายยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะมี ลูกค้าที่ ซื้อเครื่องพร้อมติดตั้งกับทาง JSFence เรานะครับ ทุกรุ่นนะครับ ก็จะได้สติ๊กเกอร์ Service Warranty แบบนี้นะครับ ก็เราจะมี Service Warranty ให้นะครับ จำนวน สอง ครั้งภายใน สอง ปีกับลูกค้าทุกรายนะครับผม ครับก่อนอื่นนะครับก็มาดูการทำงานของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ขณะนี้นะครับเครื่องอยู่ในสถานะ Standby นะครับ สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ เอช วี อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของ High Voltage นะครับ ก็คือปกติแล้วนะครับ ตัวเครื่อง Gallagher รุ่น F สามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็จะปล่อยไฟออกมานะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดพัน โวลต์นะครับ โดยที่มี pulse rate นะครับ หรือว่า จังหวะที่ไฟมานะครับ ห่างกัน หนึ่งจุดห้า วินาทีต่อครั้งนะครับ ครับ ขณะที่ตัวเครื่องอยู่ในอยู่ในสถานะ standby อย่างนี้นะครับ ก็คือว่ายังไม่มีไฟไปที่รั้วไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ในสถานะที่พร้อมจะทำงาน เมื่อเราจะใช้งานนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ไฟตรงด้านบนนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับ ก็จะสังเกตว่าจะมีแถบสีวิ่งนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ แถบสีตรงนี้ก็จะเป็นบอกถึงปริมาณโวลต์ของรั้วไฟฟ้าของเรานะครับ ดูว่า รั้วไฟฟ้าของเราเนี่ยมีโวลต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นการวัดโวลต์ที่ตัวรั้วไฟฟ้าเองเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่โวลต์ที่ออกมาจากเครื่องนะครับ เป็นการวัดประสิทธิภาพของรั้วไฟฟ้าเอง เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่อาจจะไม่มีรีโมทในการวัดไฟที่รั้วไฟฟ้านะครับ ก็สามารถดูที่หน้าเครื่องนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ถ้าเป็นแถบสีสูงสุดแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดพัน โวลต์นะครับ ซึ่งก็คือค่ามาตรฐานที่เครื่องเราปล่อยออกมาเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มมีไฟรั่วเกิดขึ้นนะครับ แถบสีตรงนี้ก็จะลดลงนะครับ ก็จะสังเกตดูว่า จะมีประมาณ แปด ขีดนะครับ ก็ตีสักประมาณขีดละ หนึ่งพัน โวลต์โดยประมาณนะครับ ก็ถ้า โวลต์ลดลงเหลือ หกพัน โวลต์ก็อาจจะหายไป สอง ขีดนะครับ ก็จะวิ่งแค่ หก ขีดนะครับ ก็ลูกค้าสามารถดูจากหน้าจอตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับเรามาดู รูปแบบการเตือนที่หน้าจอต่างๆนะครับ ไล่ไปตามลำดับกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปอุณหภูมิตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเตือนเรื่องของการที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ หมายถึงว่าตัวเครื่องนั้นร้อนเกินไปนั่นเองนะครับ ภายใต้แผงวงจรนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมิอยู่นะครับ ก็ในสภาวะการใช้งานปกติก็จะไม่มีไฟตัวนี้ติดนะครับ แต่เมื่อไรก็ตามที่อุณหภูมิ ในตัวเครื่องนะครับ สูงเกิน เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ เป็นไฟสีแดงขึ้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าขณะนี้ของเราอุณหภูมิยังปกติก็เลยไม่มีไม่มีไฟอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ยังเป็นสภาวะปกติอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่อุณหภูมิเกิน เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะเป็นไฟสีแดงขึ้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องยังคงทำงานได้อยู่นะครับ ก็ยังคง ปล่อยไฟฟ้าไปตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าจะเข้าสู่โหมดการทำงานที่เป็นจะปล่อยไฟช้าลงนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิภายในตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ครับ อันถัดมานะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปประแจตัวนี้นะครับ ก็ alarm mode นี้นะครับ ก็คือ alarm ในส่วนของ Service Mode นะครับ โหมดนี้นะครับไม่สามารถล้างหรือว่าแก้ไขด้วยตัวลูกค้าเองได้นะครับจำเป็นต้องเรียกทางทีมช่างเทคนิคเข้าไปแก้ไขนะครับ ซึ่งหมายความว่าตัวเครื่องอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ที่ต้องให้ทางทีมงานฝ่ายเทคนิคเข้ามาแก้ไขนะครับ ครับ alarm ตัวต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของ alarm ที่ฝาปิดไม่สนิทนะครับผม เดี๋ยวผมจะจำลอง เอ่อทำฝาให้หลวมดูนะครับว่า มันจะขึ้นสัญลักษณ์ยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็ผมลอง คลายน็อตที่ล็อกฝาดูนะครับ แล้วก็เปิดฝามาให้มีการหลวมเกิดขึ้นนะครับ ก็จะสังเกตว่าจะเกิดสัญลักษณ์รูปฝาปิดไม่สนิทกระพริบแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็น alarm เตือนฝาถูกเปิดออก หรือว่าปิดไม่สนิทนั่นเองนะครับ ก็เมื่อเราดันกลับไปให้ปิดสนิทเหมือนเดิมนะครับ ก็จะสังเกตว่า สัญลักษณ์ กระพริบที่ฝารูปฝาเปิดไม่เปิดเนี่ยนะครับ ก็จะ ติดค้างนะครับ นั่นหมายความว่า alarm เนี่ยถูกแก้ไขแล้วนะครับ เช่นเดิมครับ เราก็จะต้องล้าง alarm ด้วยกุญแจ ที่แถมมาอีกเช่นเดิมเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดลองล้างให้ดูนะครับ นี่ครับ ใช้กุญแจตัวนี้ที่แถมมาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ สัญลักษณ์ alarm ก็จะหายไป ครับ อันถัดมานะครับ ก็จะเป็น alarm ในส่วนของการที่ ไม่มีพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็ขณะนี้นะครับ ผมใช้งานโดยการใช้พลังงานจากไฟบ้านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะจำลองกรณีที่ มีไฟดับเกิดขึ้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะสับเบรกเกอร์ลงมานะครับ นี่ครับก็จะไม่มี ไฟฟ้า ไฟบ้านนะครับเข้ามาที่ตัวเครื่องแล้วนะครับตัวเครื่องก็จะสลับไปใช้งานจากแบตเตอรี่โดยอัตโนมัติ นะครับจะสังเกตว่าจะมีไฟสีแดง กระพริบที่สัญลักษณ์รูปปลั๊กไฟตัวนี้นะครับก็เป็นการบอกว่า มีการไฟดับเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งขณะนี้เครื่องก็ยังทำงานได้อยู่สังเกตดูนะครับว่ายังมีแถบสีวิ่งตามจังหวะไฟตัวนี้อยู่นะครับก็แสดงว่าขณะนี้เครื่องเปลี่ยนไปใช้พลังงานจากแบตเตอรี่แล้วนั่นเองนะครับก็ตัวแบตเตอรี่นี้นะครับก็จะมีอายุการใช้งาน ขึ้นอยู่กับปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับว่า ตัวเครื่องจะใช้ได้นานแค่ไหน ครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า สมมติขณะนี้นะครับ เป็นเวลาที่ไฟบ้านยังดับอยู่นะครับไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับแต่ปรากฏว่าไฟเกิดมาแล้วขึ้นมาจะเป็นยังไงบ้างผมจะลองสับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ นะครับก็ขณะนี้ก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าไฟกระพริบ รูปสัญลักษณ์ปลั๊กไฟกลายเป็นติดค้างแทนนะครับซึ่งหมายความว่าขณะนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ย เปลี่ยนมาใช้พลังงานจากกระแสไฟฟ้าบ้านตามปกติแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการที่มีสัญลักษณ์ติดค้างแบบนี้นะครับเป็นการแจ้งให้เราทราบว่าก่อนหน้าที่เราจะมานี้นะครับมีการไฟดับเกิดขึ้นนะครับแต่ขณะนี้เครื่องกลับมาใช้ไฟฟ้าตามปกติแล้ว วิธีการจะ ล้างข้อมูลที่มี alarm นี้เกิดขึ้นนะครับก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเราใช้ magnetic key ตัวนี้นะครับซึ่งจะแถมมาให้กับเครื่อง Gallagher ตระกูล F ทุกรุ่นเลยนะครับก็วิธีการง่ายมากครับเจ้าของบ้านก็จิ้มที่ตรงเครื่องหมายลบตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ จะสังเกตว่า สัญลักษณ์สีแดงตรงนี้หายไปแล้วนะครับก็ เป็นการล้าง alarm นั่นเองนะครับผม ครับต่อมานะครับก็จะเป็น alarm เรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็เวลาที่ตัวเครื่องทำงานโดยที่ไม่มีแบตเตอรี่สำรองก็จะมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองถอดแบตเตอรี่ออกมาให้ดูนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมลองเปิดฝาออกนะครับเพื่อ อถอดแบตเตอรี่ออกนะครับก็มันก็เลยมีสัญลักษณ์ฝาเปิดนี้ติดอยู่นะครับแต่ว่าสังเกตว่าก็จะเป็นการติดค้างนั่นหมายความว่ามีการแก้ไข alarm นี้ไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่ยังคงติดกระพริบอยู่นะครับก็คือสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าตัวเครื่องนะครับไม่มีแบตเตอรี่ทำงานอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า ถ้าเราลองล้าง alarm แล้วเป็นยังไงบ้าง เออนะครับ ถึงแม้เราจะล้าง alarm ไปแล้วนะครับก็จะสังเกตว่า alarm จะถูกล้างไปเฉพาะสัญลักษณ์รูปฝาที่ถูกเปิดนะครับแต่ตัวแบตเตอรี่ ยังคงติดกระพริบอยู่นะครับนั่นหมายความว่า ขณะนี้เครื่องทำงานโดยที่ไม่มีแบตเตอรี่สำรองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟดูนะครับว่า เครื่องทำงานได้โดยที่ไม่มีแบตเตอรี่สำรองได้ไหมนะครับ นะครับก็สังเกตว่าเครื่องก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับเพราะว่าขณะนี้เราใช้พลังงานจากไฟฟ้าบ้านอยู่นะครับ ก็แต่ก็ยังคงมีสัญลักษณ์ alarm เรื่องของแบตเตอรี่เกิดขึ้นอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าก็คือขณะนี้เครื่องทำงานโดยที่ไม่มีแบตเตอรี่สำรองเลยนะครับแล้วถ้าเกิดไฟฟ้าบ้านดับเกิดดับขึ้นมาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ผมจะลองสับเบรกเกอร์ลง อ่านะครับเครื่องจะหยุดทำงานทันทีเลยนะครับ ก็นะครับถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่สำรองนะครับข้อเสียก็คือเมื่อมีไฟดับเกิดขึ้นตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานเลยนะครับเราก็จะไม่มีไฟฟ้าไปที่รั้วไฟฟ้าของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ลูกค้าทุกท่านที่ใช้เครื่อง Gallagher รุ่น F สามสิบเอ็ด นี้นะครับแนะนำว่าให้ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่สำรองด้วยนะครับ แบตเตอรี่สำรองที่แนะนำให้ใช้นะครับก็คือขนาด สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์นะครับเป็นแบบ วี อาร์ แอล เอ แบบชาร์จประจุได้นะครับซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานของรั้วไฟฟ้าโดยตรงนะครับก็ จะช่วยในการลดการคายประจุด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้กับแบตเตอรี่ที่มีขนาดเกิน เจ็ด แอมป์นะครับเนื่องจากว่าขณะที่เราต่อแบตเตอรี่สำรองนะครับตัวเครื่องจะทำการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปด้วยขณะที่มีไฟฟ้าอยู่นะครับเราใช้งานจากไฟฟ้าบ้านอยู่ตามปกตินั่นแหละแต่ว่า เครื่องจะทำการชาร์จประจุไปที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับงั้นถ้าเกิดเราใช้กับแบตเตอรี่ที่มีขนาดเกิน เจ็ด แอมป์นะครับจะมีปัญหากับการชาร์จได้นะครับ ครับอ่าผมจะลองกลับมาเปิด เบรกเกอร์ดูอีกครั้งนะครับ นะครับก็เป็นการจำลองว่า ขณะนี้มี ไฟฟ้ากลับมาแล้วนะครับผม ขณะนี้ฝาไม่สนิทครับก็ อาจจะต้องปิดให้แน่นนิดนึงนะครับ โอเคครับก็สัญลักษณ์แบตเตอรี่ยังคงติดค้างอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อขั้วแบตเตอรี่กลับเข้าไปใหม่นะครับดูว่าสัญลักษณ์แบตเตอรี่จะหายไปไหมนะครับ ครับขณะนี้นะครับผมต่อขั้วแบตเตอรี่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ขณะนี้เครื่องก็จะมีแบตเตอรี่สำรองอยู่ในตัวเครื่องแล้วก็จะสังเกตว่าเหมือนเดิมครับจะมีสัญลักษณ์ฝาที่ถูกเปิดนะครับแล้วก็สัญลักษณ์แบตเตอรี่นะครับทั้งสองอย่างติดค้างนะครับนั่นหมายความว่า ก่อนหน้านี้มี alarm เกิดขึ้นแต่ว่าขณะนี้ alarm นั้นถูกแก้ไขแล้วนะครับก็มีการปิดฝาให้สนิทเหมือนเดิมแล้วนะครับมีแบตเตอรี่สำรองใส่เข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมครับสัญลักษณ์ alarm ตัวนี้ยังคงติดค้างอยู่เนื่องจากเรายังไม่ได้ล้างมันนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองทำการล้างเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็สังเกตว่าสัญลักษณ์ alarm ต่างๆก็จะหายไปหมดแล้วนะครับ ครับ alarm ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์รูป ขีดเครื่องหมายลบตัวนี้นะครับก็คือเป็น alarm ที่รั้วไฟฟ้านะครับก็เช่นมีการทำให้ไฟรั่วเกิดขึ้นนะครับหรือว่ามีผู้บุกรุกมาตัดลวดของเรานะครับเดี๋ยวผมจะจำลองสถานการณ์ให้ดูนะครับว่าถ้ามีผู้บุกรุกมาทำให้ไฟรั่วหรือตัดลวดของเราจะขึ้นสัญลักษณ์ยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เมื่อมีการทำให้ไฟรั่วเกิดขึ้นนะครับ จะสังเกตว่า โวลต์จะลดลงไปอย่างมากเลยนะครับ จะสังเกตว่าเหลือแค่ขีดเดียวเท่านั้นเองนะครับ นั่นหมายความว่าไฟน่าจะเหลือประมาณ หนึ่งพัน โวลต์หรือต่ำกว่านั้นนะครับ ก็จะทำให้เกิด alarm เกิดขึ้นนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายลบ เป็นไฟสีแดงกระพริบตรงนี้นะครับ อันนี้คือมีการเกิด alarm เกิดขึ้นแล้วนะครับ ครับขณะนี้เราก็ทำการแก้ไขสาเหตุที่ทำให้ไฟรั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าแถบสี ก็กลับมาวิ่ง แปด แถบเช่นเดิมนะครับ ก็คือแสดงว่าไฟกลับมาอยู่ที่ประมาณ แปดพัน โวลต์เช่นเดิมแล้ว แต่จะสังเกตเห็นว่าแถบสีแดงที่เครื่องหมายลบตัวนี้ครับยังไม่หายไปนะครับ ก็การที่ติดค้างอย่างนี้เป็นการบ่งบอกว่าก่อนหน้านี้มี alarm เกิดขึ้นนะครับ เป็น alarm ที่รั้วไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่นว่าเราอาจจะกลับมา ที่บ้านนะครับ ก็เป็นการบอกว่าก่อนหน้านี้มี alarm เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีการล้าง alarm ก็เช่นเดิมนะครับ ก็คือใช้กุญแจที่แถมมาให้กับเครื่อง Gallagher ทุกรุ่นนะครับ ก็สัมผัสไปที่เครื่องหมายลบเหมือนเดิม นะครับ ก็สังเกตว่าสัญลักษณ์ alarm ก็จะหายไปแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ คลิปที่เรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการมี alarm แจ้งเตือนที่หน้าเครื่องต่างๆนะครับ ว่ามีความหมายอย่างไรบ้างนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าเครื่อง Gallagher รุ่น F31 ทุกท่านนะครับ ที่จะได้เข้าใจเรื่องของสัญลักษณ์ความหมายการมี alarm เกิดขึ้นต่างๆนะครับ รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก่อนจากกันนะครับ ฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกันติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่อง YouTube JSFence ของเราด้วยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับไม่พลาดข่าวสาร รวมถึงคลิปดีๆที่เราจะผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ